สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเธอชื่ออะไรกันหรอ
ชื่อซีแกรมค่ะ
ชื่อปอยค่ะ
ชื่อนิวค่ะ
พวกพี่อยู่ชั้นอะไรกันเหรอคะ
พวกเรามาจากชั้นม.1 ค่ะ
คิดยังไงกับวันไหว้ครูปีนี้ครับ
รู้สึกซึ้งมากค่ะอยากให้มีกิจกรรมนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ครูในอุดมคติพี่เป็นยังไงคะ
ใจดีไม่บังคับนักเรียนและทันสมัยค่ะ
ช่วย spoil พานห้องพวกเธอหน่อยได้ไหมว่ามันดีมันสวยยังไง
ได้ค่ะ ห้องม.1 ของเรานะคะ ถึงจะเป็นน้องใหม่ แต่ว่าก็ฝีมือไม่ใหม่เหมือนกันค่ะ ห้องของพวกเรานะคะทำเป็นพานไหว้ครูเป็นรูปพญานาคค่ะ หางยาวมากกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาและยังมีหัวทั้งหมด 180 หัวด้วยค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากที่มาให้สัมภาษณ์ภายในวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายค่ะ
แล้วพี่ล่ะคะ
ชื่อตังครับ
พี่อยู่ชั้นอะไรคะ
ม.2 ครับ
พี่ล่ะครับ
ม.2 ค่ะ
พี่คิดยังไงกับวันไหว้ครูปีนี้ครับ
ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้ไหว้ครู
ครูในอุดมคติพี่เป็นอย่างไรคะ
ใจดีทันโลกแล้วก็ให้การบ้านน้อยครับ
พี่ช่วย spoil แบบพานไหว้ครูห้องพี่หน่อยได้ไหมคะว่ามันดีมันสวยยังไง
ก็สวยค่ะเหมือนเรือไททานิกค่ะที่ใหญ่มีโอ่งตั้งอยู่
ต้องขอบคุณพี่ๆสองคนมากเลยนะครับ ที่มาให้การสัมภาษณ์ในวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พี่ๆสองคนชื่ออะไรกันครับ
ชื่อโฟโต้ครับ
แล้วพี่ล่ะคะ
ชื่อเอยค่ะ
พี่อยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้นม.3 ค่ะ
พี่คิดยังไงกับวันไหว้ครูปีนี้ครับ
ก็รู้สึกดีครับที่มีลูกศิษย์มาขอขมาครูครับ
ครูในอุดมคติพี่เป็นอย่างไรคะ
ใจดีทันสมัยเข้าใจเด็กค่ะ
พี่ช่วยอธิบายหรือ spoil พานห้องพี่ได้ไหมคะว่ามันดีมันสวยยังไง
ก็กิ้งกือ5หัวยาว6 เมตรครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสองคนที่มาให้สัมภาษณ์ภายในวันนี้มากเลยนะครับ บ๊ายบาย